ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมา how to เขียนคิ้วแต่งตาสวยปังทะลุแมสค่ะทุกคน ก็ช่วงนี้นะทุกคนไปไหนมาไหนเนาะ ด้วยสถานการณ์โควิดที่แบบมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจนเป็นหมื่นละตอนเนี้ย คือจะออกไปไหนทีก็ลำบากลำบากนะคะ ก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะแบบขอสวยนิดนึงได้ป้าอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งว่าแบบเห็นแค่ลูกตาแค่เนี้ยเราก็อยากสวยอย่างนี้เนาะ ก็เลยเกิดเป็น how to นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ให้แบบเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ก่อนไปดูนะคะ ทุกคนขอคนละหนึ่ง subscribe นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่คิ้วกันก่อนละกันเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าคิ้วของเนตนะทุกคนจะเป็นแบบเป็นทรงอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแบบเนี้ยตรงเนี้ยที่แหว่งนิดนึงเนาะ แล้วก็ข้างเนี้ยคิ้วเนตก็เป็นทรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเนตจะเริ่มที่การปัดคิ้วก่อน นี่ เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นตัว Heavy Rotation นะคะ อันนี้เนตใช้เป็นสีเบอร์ 08 ตัวนี้นะทุกคนหัวแปรงจะแบบ เป็นเหมือนตัวที่เป็นแบบมัสคาร่าทั่วไปเลย นี่นะคะ วิธีการปัดก็คือปัดย้อนขนคิ้วไปก่อน แบบนี้เลย เนี่ยทุกคนพอเราปัดย้อนใช่ป่ะคะ ตัวเนื้อมัสคาร่ามันก็จะเข้าไปในขนคิ้วเราใช่ไหม แล้วพอเสร็จเราค่อยปัดขึ้นมาแบบนี้ ปัดตั้งๆตามรูปคิ้วของเรา หัวคิ้วอันนี้จะชอบแบบปัดฟูๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วเราก็เอา cotton bud มาเช็ดตรงที่แบบเราปัดเกิน ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วเติมเต็มคิ้วนะคะ ทุกคน อันนี้วันนี้ได้ใช้เป็นของมี่นะคะ อันนี้เป็น 8D Micro Slimbrow Pencil นะคะ สีเบอร์ 02 Medium Brown นะคะ ก็วิธีการเลือกสีดินสอเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมเลยก็คือเลือกให้มันเข้าแบบกับสีผมของเรานะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวเนจะแบบขีดให้ดู เนี่ย อันนี้นะคะ สีมันก็จะเป็นแบบสีน้ำตาล ซึ่งสีผมในตอนนี้มันก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ข้างบนก็คือโคนดำมากเวอร์ นี่นะคะ หลังจากที่เราปัดไปแล้วใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย มันจะมีตรงเนี้ยที่แบบคิ้วเนตแหว่งๆอย่างเงี้ย ก็คือใช้ดินสอเติมไปเลย แล้วก็เติมเต็มพวกข้างหลังนะคะ ที่มันอาจจะแบบแหว่งๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คือจริงๆอ่ะมันก็แล้วแต่คนถนัดนะ แต่ถ้าถามเนตอะเนตชอบปัดคิ้วก่อน แล้วค่อยแบบเติมเต็มคิ้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพอเสร็จเราก็ใช้ตัว spoolie ที่เขาให้มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่พอเขียนคิ้วใช่ไหม ก็ปัด ปัดเพื่อที่ดูทรงคิ้วอย่างบางทีเราเขียนไปเงี้ยมันก็จะมีบางอันที่แบบเฮ้ยมันดูหนาจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ปัดทรงคิ้วเนาะหัวคิ้วมันก็จะฟูๆ ตามที่แบบ แต่ละคนชอบนะคะ ดูทุกคนเสร็จแล้วงานคิ้วง่ายปะง่ายเวอร์เห็นปะ มาถึงในส่วนของแบบงานตากันบ้างตาโลนเวอร์เลยนะคะก็ palette ตาวันนี้จะใช้เป็นของตัวนี้เลยนะคะอันนี้เป็น MEILINDA นะคะเป็น My Everyday Palette นะคะสี Custard and Cream เนี่ยเลือกใช้ palette นี้นะมาสอนทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบราคาย่อมเยาเนาะสี มันจะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลที่แบบเราสามารถแบบใช้ได้จริงทุกวันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทุกสีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มงานตากันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะงานตาก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆไม่ยากมากเนาะทุกคนแต่ว่าสวยปังแน่นอนนะคะก็มือใหม่แบบว่าหัดแต่งได้เลยอย่างนี้อ่ะเดี๋ยว palette ตานะคะอันนี้เนี่ยจะเริ่มที่สีนี้ก่อนนะคะลงสีนี้ก่อนทั่วเปลือกตาเนาะ ใช้สีเดิมเลย ลงตาล่างด้วยนะคะก็ถ้าใครมีแปรงเดียวแบบนี้นะทุกคน หักอย่างนี้เอาขออภัยสำหรับเล็บนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปทำเล็บอ่ะร้านมันปิดอ่ะ แล้วเราก็ ลงใต้ตา ลงแค่แบบครึ่งหางตาเขาเรียกอะไรครึ่งหางตาข้างหลังอะทุกคนเนี่ยตาเราอย่างนี้ใช่ปะ ครึ่งตาดำข้างหลัง พอเสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวเราใช้สีนี้ใช้กับแปรงที่เป็นแปรงหัวพุ่มกลมๆแบบนี้นะคะเอามาขัดเบ้าคำถามคือขัดเบ้าคืออะไรขัดเบ้าคือตรงไหนนะคะสมมติเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเบ้าตาคืออะไรขัดเบ้าคือตรงไหนคือเนี่ยเคยมีคนถามว่าเฮ้ยอะไรคือขัดเบ้าคือเวลาดูคนอื่นแต่งเฮ้ยมันแต่งง่ายมากเลยแต่พอเวลาแต่งเองเนี้ยอะไรคือขัดเบ้าหรองงอะตรงไหนหรออะไรเงี้ยให้เราทำตาโตๆเงี้ยทุกคนเห็นปะโตเวอร์เนี่ยใช่ปะแล้วตรงลูกตาเนี่ยเห็นปะมันจะมีตรงชั้นตาเราอะที่มันเป็นแบบเบ้าตาทุกคนเนี่ยเวลาเราลืมตาเงี้ยเห็นปะมันจะมีขีดตรงนี้เนี่ย สองข้างเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละทุกคนนั่นแหละคือเบ้าตาตรงเนี้ยแหละที่แบบที่เวลาเหมือนแบบเวลาเราดูใครเขาแต่งตา
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการคัดเบ้ากันนะคะ
อย่างปะคัดเบ้าเนี่ยโอเคนะทุกคนรู้แล้ว สิ่งนี้เรียกว่าเบ้าตาเนาะ เวลาขัดเบ้าเราก็คือขัดเบ้าตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขัดเบ้าทั้งหัวตาแล้วก็หางตาด้วยนะคะ ใช้สีเดิมนะคะ ลงหางตาบริเวณที่เล็กกว่านิดนึง เหมือนแบบตาแบ่งเป็น3ส่วนใช่ปะ1 2 3 ก็คือหัวตา ตาดำแล้วก็ข้างหลังตาดำอย่างเงี้ย เราก็ลงแค่แบบข้างหลังตาดำมาทุกคน ลงเพิ่มสีไปอีกนิดนึง ให้แบบตาเราดูแบบมี rise อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ แล้วพอเสร็จใช้สีนี้ที่เป็นแบบ glitter อย่างเงี้ยนะคะ shimmer glitter ใดๆ ก็คือแปะลงไปกลางตา เนี่ยแปะตรงๆกลางลูกตาเลย ก็คือถ้าลืมตามาอย่างเงี้ย วิธีการแปะก็คือแปะตรงลูกตาดำเราอะใช้สี shimmer อันเนี้ย สีเดิมที่เราลงกลางตาไปเมื่อกี้นะคะ ลงข้างล่างก็เสร็จนะคะ เราก็ใช้แป้งเดิมเมื่อกี้ที่เรา blend นะคะ ทุกคน blend ทุกอย่างให้มันเข้ากันเพื่อความ soft ละมุนนีอย่างนี้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเค เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของตา เดี๋ยวเรามาแบบกรีดอายไลเนอร์กันต่อดีกว่า เราใช้อายไลเนอร์ของ MEILINDA เช่นกันนะคะ บอกก่อนนะทุกคน คลิปนี้ MEILINDA ไม่ได้ spon นะ แต่ว่าเราอยากจะใช้เครื่องสำอางที่แบบราคาแบบจับต้องได้อย่างนี้นะคะ มาแบบว่าสอนสำหรับคลิปนี้เนาะ อันนี้เป็น Ink Lasting นะคะของ MEILINDA เนาะ สีเบอร์ 03 Espresso Brown นะคะ นี่สีมันก็จะบอกว่าน้ำตาลน้ำตาลสวยๆแบบนี้ นี่นะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลนะถมโคนขนตาเพื่อที่ทำให้เหมือนแบบเวลากรีดตาอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะดูแบบว่าไม่หนามาก เราอยากให้ตาเราดูแบบว่าละมุนละมุนนะคะ ไม่ได้แบบฟาดฝออะไรขนาดนั้น ก็ยังมีความแบบละมุนนีอย่างนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวข้างหลังนะคะ เราจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเนาะ นี่อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวใช้เป็นของอันนี้ อันนี้เป็นเฮโรอีนนะคะ ของ Kiss Me นะคะ รุ่นนี้น่าจะหาซื้อยากหน่อยทุกคนตามที่เนตเคยแบบใช้แล้วชอบไปแล้วอะไรเงี้ย คือเนี่ย อันเนี้ยมันจะแบบสีมันสวยมากเลยอะเนี่ยชอบดูดิ มันเป็นน้ำตาลที่แบบน้ำตาลดีต่อใจจังเลยอะโอเคค่ะ ในส่วนของอายไลเนอร์เนาะ เราก็จะแบบทำการกรีดแบบหางตากรุบกริบกรีดเส้นบางๆแบบแทบจะกรีดลงไปบนขนตาอยู่แล้วอะทุกคนก่อนไปปัดมาสคาร่า เราขอใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลของ MEILINDA อันนี้กรีดหางตานิดหน่อย ให้ตามันดูแบบว่ากลมโตขึ้น โอเค มาสคาร่านะคะ วันนี้จะใช้เป็นของตัวนี้เลย Beneficial นะคะ อันนี้เป็นของ Oriental Princess นะคะทุกคน คือวันนี้เราอยากได้ขนตาที่แบบว่ายาว แล้วก็เรียงเส้นสวยงามนะคะ นี่หัวมาสคาร่าจะเป็นแบบนี้ทุกคน วิธีปัดมาสคาร่าก็ทั่วไปเลยทุกคน คือนี่แหละจะย้ำข้นก่อน แล้วก็วิธีปัดขนตาล่างนะคะ ของเนที่เน่ชอบเลยทุกคนก็คือเน่จะปัดแนวตั้งก่อน แล้วก็ค่อยหวีขนตานะคะ คือข้อดีของมาสคาร่าตัวเนี้ยทุกคน เพราะว่าหัวมันเล็กมาก เราก็จะแบบ ซอกซอน เขาเรียกไม่ใช่สิน้ำมันแปรง หมายถึงว่ามันจะเข้าแบบขนตาได้ทั่วถึงเนี่ยนะคะ ดูดิทุกคน มาสคาร่าดีมากเลยอะ ขนตาแบบไม่เป็นก้อนเลยอะ อันนี้ Oriental ไม่ได้สปอนนะคะ ต้องบอกก่อน แต่ว่าอันนี้อยู่ในแชร์แล้วชอบก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดู นี่ทุกคนไปแต่งอีกข้างหนึ่งเรียบร้อย ปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็งานตานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่เนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ความแบบ shimmer glitter อีกนิดนึงทุกคนยังไม่จบ คือจริงๆอันนี้ก็คือแบบอุ้ยได้แล้ว สวยงาม แต่รู้สึกว่าอยากได้หัวตาความแบบวิงวังอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้เป็น MEILINDA เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มหัวตาหน่อย เป็น Ink Lasting นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ 05 สีครีมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนี้จะเขียนเพิ่มหัวตาไปจนถึงกลางตานะคะ เดี๋ยวหยิบแมสมาใส่ให้ดูทุกคนเนาะแบบเอ้ยมันสวยปังจริงๆนะแม่อย่างเงี้ย นี่ เป็นไง สวยไหม เลิศไหม โอ้ยติดหู โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ วันนี้มาแบบว่า how to แบบนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe ให้เน่ด้วยนะคะ ใครที่เคยดูแล้ว ยังไม่เคยกด subscribe นะคะ กด subscribe ให้เน่ด้วยนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะ อยากให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคะ ก็จะออกไปไหนเนาะ ก็ระวังกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหมื่นและหนักมากนะคะ ทุกวันนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะมีสาระมากเลยอะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาทำอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครอยากดูอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์บอกเนเข้ามาได้เนาะไว้เดี๋ยวแบบจะทำ how to มือใหม่ให้แบบเรื่อยๆละกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปจริงๆละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ